สวัสดีครับท่านผู้ชม คนเราถ้าจะทำอะไรนะครับ หากหัวใจห่างหนทางจะห่างไกลนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการใส่ข้อความในวิดีโอแบบง่ายและสะดวกรวดเร็วนะครับผมในโปรแกรม filmora9 นะครับผม รูปแบบการใส่คำบรรยายในวิดีโอของโปรแกรม filmora9 นะครับก็อยู่ที่ Title เนี่ยนะครับ คลิกซ้ายเข้ามาดูตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ ซับไตเติล เนี่ยนะครับ ซึ่งในโปรแกรมก็จะมีอยู่ 15 รูปแบบนะครับ มาให้เลือกใช้ ก็ที่สังเกตเห็นได้ก็คือจะมีคำบรรยายที่เป็น 2 แถวกับแถวเดียวนะครับผม ซึ่งจะมีข้อแตกต่างในกรณีที่นำไปใช้งานนะครับ ถ้าต้องการพิมพ์ข้อความยาวๆก็เลือกใช้ 2 แถวนะครับผม ถ้าพิมพ์แต่ละช่วงไม่ยาวมากก็ใช้แถวเดียวนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการนำมาใช้งานนะครับว่าจะใช้งานยังไงให้มันสะดวกรวดเร็วต่อการทำงานของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูตัวอย่างสักตัวอย่างนะครับ ท่านผู้ชมต้องการใช้ตัวไหนก็ให้คลิกซ้ายค้างแล้วดึงลงมาเลยนะครับ ลงมาไว้ที่ track นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้วางเมาส์ไว้แบบนี้นะครับ แล้วยืดออกให้เท่ากับวิดีโอเลยนะครับ โอเค แล้วดับเบิลคลิกนะครับผม เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครที่ต้องการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดแล้วก็เปลี่ยน Animate เนี่ยก็ให้มาคลิกที่ Advanced ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ก็มาเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนขนาดตรงนี้ แล้วก็มาคลิกเพื่อเปลี่ยน Animation ตรงนี้นะครับ Animation ก็คือการแสดงของตัวหนังสือนั่นแหละครับคำบรรยายเนี่ยมันต้องการความชัดเจนนะครับ แล้วก็อ่านง่ายอ่านสะดวกนะครับผม ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าไปเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดและเปลี่ยน Animate นะครับ ก็ใช้ตามที่โปรแกรมให้มาจะดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันจะไม่มีปัญหาเรื่องไม้เอกไม้โทจมนะครับผม ซึ่งเราสามารถมาใส่ข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือลบข้อความที่โปรแกรมให้มาเนี่ยออกนะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการใช้ภาษาไทย แล้วให้พิมพ์ข้อความแรกลงไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัด โอเคนะครับ จะเห็นว่าไม้เอกไม้โทนี้ไม่มีจมนะครับ ผู้ชมจะมองเห็นสะดวกอ่านง่ายนะครับผม แล้วก็พิมพ์นะครับ จากที่พิมพ์ข้อความแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดเลยนะครับ ช่วงแรกตัดออกไปเลย ทีนี้ ข้อความตัดมานะครับ เราก็เล่นวิดีโอแล้วก็ฟังนะครับ ถึงช่วงไหนที่เราต้องการตัดเราก็ตัดนะครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับผม การทำงานก็จะสะดวกรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอเค ที่เหลือก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนเสร็จทั้งหมดในวิดีโอที่เราต้องการจะทำนะครับผมสมมุติว่าเสร็จ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ ถ้าเราต้องการตัดในช่องว่างของเสียงของเรานะครับอย่างเช่นตรงนี้มันมีช่องว่างของเสียงเราอยู่เนี่ยเราไม่ต้องการนะครับผมเพราะว่าการตัดออกมันก็จะมีผลในแอนิเมชันของตัวหนังสือด้วยนะครับเพราะว่าถ้าตัดออกเนี่ยแอนิเมชันก็จะมาไวนะครับในการตัดนะครับถ้าเราไม่คลิกซ้ายเพื่อเปิดโซ่ตรงนี้นะครับเพื่อตัดโซ่ตรงนี้เนี่ยข้อความของเรามันจะเลื่อนขึ้นนะครับอย่างเช่นผมตัดออกเนี่ย แล้วลบในส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับเห็นไหมครับข้อความจะเลื่อนขึ้นมาเลยฉะนั้นเวลาจะตัดแล้วให้ข้อความอยู่ที่เดิมนะครับก็มาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกตัดออกได้เลยนะครับ โอเคนี่ เราก็ตัดออก ช่วงไหนที่เป็นช่องว่างในคำพูดของเราเราก็สามารถตัดออกได้เลย นะครับผม นี่ ทีนี้ถ้า ในส่วนของคำบรรยายเนี่ยมัน บังวิดีโอของเรานะครับเราอยากให้ ผู้ชมเห็นวิดีโอของเราเยอะๆนะครับเราก็สามารถคลิกเพื่อเลื่อนหาที่วางได้แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรหรือถ้าซีเรียสก็ให้มาเลือก title ใหม่นะครับก็คือ title ที่มีแถวเดียวแล้วก็ไม่มีแถบสีดำนะครับอย่างเช่น title 15เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ Animate ก็โอเคนะครับ ถ้าเราใช้ title นี้มันก็จะไม่บังเนื้อหาในวิดีโอของเรามากนะครับผมโอเคครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานดูนะครับก็สามารถทำงานสะดวกขึ้นนะครับผมรวดเร็วขึ้น คนเราถ้าจะทำอะไรนะครับหนทางจะใกล้หรือไกลมันอยู่ที่ใจเราเองนะครับขอได้โปรดรับการขอบคุณจากผมนะครับ water green สวัสดีครับผม